อุ้ยเลเวล122ว่ะ มันบินมาแล้วมันบินมาแล้วมันบินมาแล้วเอาดิเอาดิไอ้122อ่ะเอาดิวะ122แล้วไงล่ะ เฮ้ยสุ่มสนามว่ะ สุ่มไปเลยมีปืนมีธนู ปืนมา ปืนพก กำปั้นระเบิด โอเค เฮ้ย อุ้ย ระเบิดไปกิน เอาดิ ได้ยินเสียงมันอยู่นะแต่มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงมันไม่เห็นเรา โดนไปดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน ไหนแล้ว อุ้ยมันสไลด์มา มาดิ เฮ้ยโอ้โหมันยิงแม่นยังวะ เฮ้ยมันใช้ปืนโหดเปลี่ยนอาวุธ ใส่ธนูดิ ขอลองธนูหน่อยไม่มีเสียงดิดักนี่เลยชาร์จรอ150 200เปอร์นัดเดียวแตกแตกไปดิหรือ ไม่แตกวะเออแตกอยู่ ชาร์จรอ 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 ออกมาดิ เดินจนปวดแขนแล้วเนี่ยไม่มาวะ อยู่ไหน เหรอ ได้ยินเสียงอยู่แต่มันอยู่ไหนวะ ทางนี้ปะ อยู่ไหน เอ้ย ยิงแรงจังวะ ไม่โดน ไม่โดน ชาร์จรอก่อน ไม่โดนวะ ไม่โดนธนูไม่ work อ่ะปืนดีกว่า ธนูไม่ยิงยากเกินอ่ะ มา อุ้ยนี่ไงสไลด์เจอแล้ว แบบเซียนเลย เฮ้ยเราเริ่มเป็นแล้ว เฮ้ย ไหนวะเฮ้ยระเบิดอยู่ทางนี้ ไหนไหนฮัลโหล เจอแล้ว ตายดิวะเฮ้ยมันไม่ตายวะ มันไปโผล่ทางนี้แน่นอน รอซุ่มยิงนั่นไง นี่ไง เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยไอ้นั่นแน่ไปไหนแล้ว นี่ไง อะไรอะ อะไรอะออกมาดิ เอ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอ้ยเอ้ย อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยได้อยู่เว้ย ขออีกทีขออีกทีเอาละครับครั้งนี้ อุ้ยโอ้โหระเบิดมาเราปาบ้างดินี่ไงติดแล้ววะ มันโผล่ทางไหนก่อน แต่เสียงมันมาจากทางซ้ายนะ เฮ้ยไม่ใช่มันมาจากข้างหลัง ตาย ตาย เอื้อ โดนลูกซองโอ้โห โดยโบะปืนในโหดจัดเลยไอ้เบคอน เดี๋ยวขอไปอัปเกรดปืนก่อนนะ มาด่านนี้ดีกว่าด่านนี้มันง่ายกว่าเฮ้ยเจอคนเดิมไหมเนี่ยเจอเบคอนเหมือนเดิมเว้ย ได้เวลาแก้แค้นเบคอนแล้ว มาไอ้เบคอน งานนี้ผมมาแก้แค้นครับเบคอน มาดิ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  มาดิ อย่างโหดกระโดดฆ่าเลย นี่ไงนี่ไง ง้างรอง้างรอ200ง้างรอ200ไปไหนวะ ง้างรอ200ไม่โดนอีกโอ้โหง้างรอตั้งนาน มาดิโดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอกไปไหนวะ หาย มันหาย งานนี้เราจะใช้ต่อยเอาระเบิดไปก่อน เอาระเบิดไปกิน ไปไหนละ ผมจะใช้หมัดอย่างเดียว โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป ไหนวะนี่อยู่ทางนี้เหรอ หลบก่อนหลบก่อน นี่ไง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  <laughs> ผมเป็นบัวขาวบัวขาวมาดิบุสลีบัวขาว นี่ไงเจอจ่ายิบมันมาดิมาดิ โอ้ยไม่เจอจ่ายิบมันด้วยกันเหรอ อ้าว โอ้ยเราต้องสไลด์เข้าไปนะครับทีนี้ผมจะใช้หมัดต่อย ใช้หมัดต่อย นี่ไงหมัดต่อยหมัดต่อย นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันหาไม่เจอนี่ไง นี่ไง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 มาดิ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 เอ้ยไงเล่าไงเล่า มาต่อยแตกอ่ะได้อยู่นะ นี่เล็งรอเล็งรอเล็งรอมันมาแน่ นี่ไง นี่ไง อะไรล่ะอะไรล่ะ มาดิมาดิโธ่ จะเอาหมัดไม่เอากับเราอ่ะ ยิงไปดิครับยิงไปดิครับ นี่ไงเขาเรียกว่ายิงยิงแล้วหลบอ่ะ ยิงแล้วหลบ ยิงแล้วหลบเฮ้ยไม่โดนวะ อ้าวเรียบร้อยแตก นั่นแน่ เป็นยังไงล่ะครับพลังธนู thotsanon ยูฮู จะมีใครมาสู้กับเราอีกไหมเฮ้ยมีว่ะ เอ้ยเบคอนว่ะ เฮ้ยเอาด่านนี้ ด่านนั้นไม่เอา โอ้มันเลือกก่อนมันได้ด่านนี้เลย โผล่ไหม โผล่แล้ว โผล่แล้ว เรียบร้อยเอาเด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 จอมสไลด์เหรอจอมสไลด์เหรอ จอมสไลด์เหรอ กลัวที่ไหนล่ะ นี่ไงยิงดักไปทีนึง ยิงดักไปอีกทียิงดักไปอีกที ยิงดัก ยิงดักยิงดักมาเด้ยิงดัก ยิงดัก ยิงดัก แตกไปดิแตกไปดิ แตกไปดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไงล่ะ นี่ ฤทธิ์มีดบินนะ แต่ฤทธิ์ธนูบินเข้าไป มาตรงนี้แน่นอนยิงดักไปก่อน ไม่เจอ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง มาดิยิงดักยิงดักเว้ยยิงดักเว้ยยิงดักเว้ยมาเด้มาเด้ อ๋อ 3-1ไปแล้วครับ ได้อีกทีหนึ่งนะมานะ รูนี้แน่นอนนั่นไงโอ้โหโดนว่ะ โดนว่ะเอ้ยปืนเหรอปืนเหรอ ปืนเหรอ ยิงดักไปดิ รูนี้ รูนี้ นั่นแน่นั่นแน่ ยิงดักไปเด้ยิงดักไปเด้งงเด้ธนูมาจากไหนอะ งงงยิงดักไป นี่ไงเจอแล้ว ยิงดัก ยิงดัก นี่ไง มีดเหรอ มีดเหรอปืนเหรอ ปืนเหรอสไลด์อ่ะมาดิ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  ยูฮู แน่นอนไปละ อุ้ยเลเวล122ว่ะ เรื่องมาเลยพี่ เพสนามรบจัดไป เฮ้ยอันนี้เจอของจริงแล้วว่ะ เลเวล122อ่ะ ดูได้ปะเนี่ย ระวังระเบิดก่อนเลย มันบินมาแน่ เฮ้ยไม่มาเว้ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ลงนี่แน่นอน มันบินมาแล้วมันบินมาแล้วมันบินมาแล้วเอาดิเอาดิไอ้122อ่ะเอาดิวะ122แล้วไงล่ะเอ้ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แค่เลเวลเยอะเฉยๆไม่แน่มันตาแรกอาจจะลองเชิญให้เราก่อน มันยังไม่เอาจริง ไงนั่นไงมันยังไม่เห็นเรา มันยังไม่เห็นเรา เฮ้ย มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วเอาดิวะ เอาดิครับเอาดิครับเอ้างงดิงงดิงงดิ เลเวลเยอะก็ไม่เท่าไหร่นะ มันวัดกันได้อยู่นี่ไงดักตรงนี้แม่งเลย เอาดิ เอาเลยเอาดิดักก่อน ออกไหนออกไหนออกนี่เหรอ ออกนี่เหรอออกนี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยต่างคนต่างโยกต่างคนต่างโยกต่างคนต่างโยกเอาดิเอาดิเอ้ยเอาดิ <laughs> เอาดิเอาดิโอ้ยโดนระเบิดโอ้ยจะตาย จังหวะโคตรได้อะ เลเวลเยอะ เลเวลเยอะแพ้เกมศูนย์นะเลเวลเยอะแพ้เกมศูนย์นะ นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันต้องโผล่นี่ แล้วก็มาโผล่นี่ มาก่อน อะไรมาก่อน ตอนนี้มันงงมันหาเราไม่เจอแล้วเราก็หามันไม่เจอด้วย ยืนนิ่งไว้ก่อนยืนนิ่งไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็น นั่นไง นั่นไงมาดิโผล่นี่ นี่ มีโล่มีโล่เหรอ โล่ดังตึงโล่ดังตึงยิงนี่ยิงนี่ แน่จะปาระเบิดดีเราออกมาก่อนอะ เริ่มเอาจริงแล้วมันกลัวแพ้เกมศูนย์ โดนนะ ระเบิดปลา ระเบิดดัก ต้องกระสุนหมดนี่ว่ะ เอาดิ เอาดิกระสุนผมหมดเนี่ยมันไม่มีธนูไว้ยิง ไม่งั้นก็โดนธนูเหมือนกันแหละ ปาชิ่ง ปาชิ่งไหม นี่ไง โอ้ยโดน snipe เอาจริงแล้วว่าเฮ้ยเป็นเทงแล้วมาดิ snipe ก็ snipe ดิวะ ลองปะล่ะ จัดให้เลย snipe อ่ะ snipe จัดให้ snipe จัดให้ snipe จัดให้ จัดให้ snipe หน่อย เดี๋ยวเจอของโยก เจอโยก เดี๋ยวเจอโยก เจอโยก เจอโยกเข้าไป เป็นไงล่ะ snipe เหรอโยกอ่ะรู้จักโยกป่ะโยกอ่ะโยกโยกเลเวลเยอะก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่า เฮ้ยเลเวล116เขาจะสู้ไปได้ไหมเนี่ย ต้องลองดูสักตั้งแล้วนะ แต่จะหากันเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละเรียบร้อยโดนไป1 2 3แตกแตก แตก เรียกว่ายิงดักเขาเรียกยิงดักเว้ยยิงดักเว้ยยิงดักเว้ยมาเด้มาเด้ งงดี <laughs> งงงงงง งงดิ เรียกว่ายิงดักพ่อหนุ่ม นี่ไงยิงดักเลยรู้เปล่ายิงแล้วหลบอ่ะ เอ้ยมันบินได้ด้วยโอ้โหมันมี jetpack jetpack เหรอมาดิไอ้ jetpack เฮ้ยของเล่นมันเยอะว่ะ นี่เราแบบไม่มีของเล่นเลยนะเรามีแค่ปืนพกกับธนูนะเนี่ย เฮ้ยเขาท่าอยู่ว่ะ เดี๋ยวดูถ้าเราชนะได้นี่โคตรเทพเลยนะ เพราะของเล่นเราน้อย ใส่เดินหลบไปก่อนให้มันใช้ของเล่นมันให้หมดก่อน เออยิงไป นั่นไงเห็นตัวมาแล้ว ยิงดัก รูนี้ป่ะ นั่นไง นี่ไง เฮ้ยแข็งเหรอ มาดิแข็งอ่ะแข็งก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ ตายคู่ไป มาดิมาดิไม่มีน้ำแข็งแล้ว มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ เธอไปเท่าไหร่ดิวะ เท่าไหร่ดิวะ <laughs> เฮ้ย กับตายไปกันนะ ไม่ธรรมดาฮะเอ้ยยิงดักไปก่อนงงดิซี่งงดิโดนน้ำแข็ง ถ้าไม่โดนน้ำแข็งแล้วก็บันเทิงบอกเลย เขาเรียกว่ายิงดักพ่อหนุ่มนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง